เงียบอยู่ครับพี่น้อง คันยังคือเก่าอยู่ครับ พู้นครับ ฮึ ดึงอยู่ครับพี่น้อง พู้นครับ อุ้ย ฮึ อู้ หลังแรกก็พันกอเข้าครับ อยู่ให้บ่ครับ หลังแรกครับ เบิ่งติละครับ คันโกงเลยครับ จักสิอยู่ให้บ่ครับพี่น้อง พู้นครับ สวัสดีครับ มาเก็บเบ็ดยามเช้ากันครับ มาใส่ช่วงมื้อคืนครับพี่น้อง หาจับเขียดนำกับใส่นำครับ เบ็ด 20 หลังครับ มื้อนี้ใส่สองหมายครับ หมายทุ่งนา 10 คันครับ ก็ใส่อยู่ฝายนำ 10 คันครับ หมายทุ่งนาก็เริ่มหายากเลยครับพี่น้อง น้ำบ่มีแล้วครับ ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับ สิหมานให้บ่ครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็ใส่หมายเก่าแล้วครับ บ่มีหมายใส่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ หลังแรกครับ หมายก็เป็นหมายข้างคลองคือเก่าล่ะครับ นี่ครับ คือเก่าครับพี่น้อง พู้น หลังพู้นก็ดึงครับ ดึงบ่อยู่ดอกครับ จังซี่ครับพี่น้อง พู้นครับ บ่อยู่อีหลีครับ แต่ว่าคันทางหน้าพู้นครับ คันจมอยู่ครับพี่น้อง คันโกงอยู่ครับ จักสิอยู่ให้บ่ครับพี่น้อง หลังนี้ที่เคยได้เอียนครับ ได้ปลาไหลตัวงามครับพี่น้อง จักสิอยู่ให้บ่มื้อนี้ครับ ลุ้นนำกันครับ จักสิอยู่ให้บ่ น้ำก็ลึกแฮงครับ หม่องนี้ครับ บ่อยู่แล้วครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ หลุดครับ พู้นครับ ทางหน้าอีกหลังหนึ่งครับ เหยื่อเบิดครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ หมายเก่าบ่หมานเลยครับพี่น้อง ก็ยังอีกคันหนึ่งครับ หมายนี่ก็ยังอีกคันหนึ่งครับ หม่องสระล้างครับพี่น้อง หม่องเขาเจ้าขุดเอาดินไปเฮ็ดทางครับ เงียบอยู่ครับพี่น้อง คันยังคือเก่าอยู่ครับ พู้นครับ ฮึ ดึงอยู่ครับพี่น้อง พู้นครับ อุ้ย ฮึ คือจั่งกบครับ คือจั่งกบครับพี่น้อง ไม่ว่ากบได้ครับ อู้ กบอีหลีครับพี่น้อง พู้นครับ พู้นครับ กบใหญ่ครับพี่น้อง เก็บครับ นี่ครับพี่น้องครับ ใส่เบ็ดปลาได้กบครับ กบกินเขียดครับพี่น้อง อ๋อ ใหญ่แฮงครับ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง อู้ หมานแฮงครับมื้อนี้ครับ เก็บก่อนครับพี่น้อง ถุงปลาก็บ่ได้เอามาใส่ครับ ใส่หยังพอ กบตัวเดียวก็คุ้มเลยครับมื้อนี้ครับ หมายนี่หกคันครับพี่น้อง ได้กบตัวหนึ่ง คุ้มอยู่ครับหมายนี่ครับ ผ่านอยู่หมายนี่ครับ บ่ได้ปลาแต่ว่าได้กบครับพี่น้อง ปลาครับ ก็อยู่ข้างทางพู้นแล้วครับ อีกสี่คันครับ หมายทุ่งนาครับ นี่ครับ อยู่หมายข้างทางแล้วครับพี่น้อง อีกสี่คันครับ พู้นครับ คันพู้นกับคันโกงครับพี่น้อง มีอาการครับ หลังพู้นครับ นี่ครับ หลังแรกอยู่นี่ครับพี่น้อง อู้ หลังแรกก็พันกอเข้าครับ อยู่ให้บ่ครับ หลังแรกครับ อู้ย พู้นครับพี่น้อง เห็นตัวปลาอยู่ครับ พู้นครับ ขาวๆ ครับ เก็บกันครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาตัวแรกครับพี่น้อง ใส่บ่ใหญ่ดอกครับ ใส่ป่นครับพี่น้อง ปลาครับ ไปลุ้นหลังต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ คือสิบ่อยู่ให้ดอกครับพี่น้อง เงียบอยู่ครับ นั่น หลุดแล้วครับ หลุดแล้วครับพี่น้อง เก็บก่อนครับ นี่ครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง อุ้ย บ่หมานเลยครับ หลังสุดท้ายหมายทุ่งนาครับ ปะครับ พาไปลุ้นอยู่ฝายครับพี่น้อง อีก 10 คันครับ สิมีผลงานให้บ่ครับ 10 คันครับ อยู่ฝายครับ นี่ครับ มาอีกหมายแล้วครับ หมายข้างฝายครับพี่น้อง อยู่นี่อีก 10 คันครับ จักสิมีผลงานให้บ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ก็มาลองเบิ่งครับหมายนี่ครับ บ่ได้มาใส่โดนแล้วครับพี่น้อง เพื่อสิหมานให้ครับ นี่ครับ หลังแรกครับพี่น้อง โอ้ หลังแรกก็บ่เอาเลยครับ เขียดตายครับ เก็บก่อนครับ ไปลุ้นหลังที่สองกันครับ โอ้ หลังที่สองก็คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง เก็บก่อนครับ มาหลังนี้ติละครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ คันโกงเลยครับ จักสิอยู่ให้บ่ครับพี่น้อง พู้นครับ คือเก่าอยู่ครับ หลุดเลยมั้งครับ มาหลังนี่เห็นดึงหน่อยๆครับพี่น้อง ว่าแต่บ่อยู่ครับ นี่ครับ อยู่ให้อยู่ครับ หมานเลยครับ แต้มแรกครับพี่น้องของอยู่ฝายครับ นี่ครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้ บ่เอาเลยครับ บ่หมานเลยพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ หมายฝายก็ได้ไปตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านพุ้นละครับ นี่ครับ ผลงานเช้านี้ครับ ได้ปลาสองตัวครับ กับกบเฒ่าตัวหนึ่งครับ ใส่เบ็ดปลาแต่ว่าได้กบครับพี่น้อง กบกินเขียดครับ บ่หมานปลาก็หมานกบแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ ได้พัดเลยครับ หาอยู่หากินมื้อนี้ก็ถือว่าบ่หมานเนาะครับ แต่ว่าไคอยู่พี่น้อง ได้กบให้ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ